สวัสดีครับต่อครับ ภาคที่แล้วผม Acer รุ่นนี้ ผมได้ไปล้างนะครับ ล้างแผ่นปริ้น Acer รุ่นนี้นะครับ ไปล้างแผ่นปริ้นผมประกอบหน่อยหนึ่งแล้ว เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ นี่ครับรุ่นนี้ได้ เจ็ดไป สี่แปด หนึ่งศูนย์ ที แซด นี่ครับ ที่บอกว่าน้องให้มาแล้วจอมันดับ สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวติดตามผม มาครับมาใส่ฮาร์ดดิสก์ ผมไปลองก่อนแล้วนะครับ เพื่อเป็นการหลายๆวันที่ไม่ได้ลงคลิป ก็ใส่ฮาร์ดดิสก์กับ ฮาร์ดดิสก์ผมไปลงเป็น Windows เจ็ด มา เพราะเครื่องนี้มันเขียนว่า มันมี เขียนว่า Vista พวกอะไร Windows เก่าๆน่าน่าลง Windows สิบ น่าจะไม่ค่อยโอเคครับ ได้อยู่แต่ไม่ค่อยโอเคครับ ผมเลยลง Windows เจ็ด แล้วก็ประกอบครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เด้อพี่น้อง มันจะมีขั้วต่อ ก็เช็คขั้วมันเหมือนกันตรงไหนมันเข้าก็เข้ากันอย่างนี้ครับ ขั้วต่อของรุ่นนี้นะ บางรุ่นก็ไม่ได้ต่อนะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้ ก่อนจะเข้าเราก็ต้อง ใส่ตัวนี้ก่อน ดูท่าทางมันกันครับว่า แล้วเราประกอบผิดอีก ตัวนี้ไม่ได้ไม่ใช่ เราต้องหันมางี้ แสดงว่าอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่น็อตด้านข้างนี่ครับด้านข้าง ใส่น็อต สกรูส่วนเราจะเรียกว่าน็อตนะครับจริงๆเขาเรียกสกรูเกลียวฝอย แบบละเอียดนะครับ แต่ละ ผมเรียกบางทีผมก็เรียกตาม แบบบ้านๆเขาเรียก สูตรไทยผสมอีสานเหมือนเดิมนะครับ จากอ๊อด ดี ไอ วาย ครับพี่น้องเอ้ย เอาไม่ได้บอกตรงๆนะ ไม่ได้เป็นช่าง คอมโดยตรงนะครับ แต่พอรู้นิดหน่อยนะ ลงโปรแกรมได้นะ แต่ถ้าไปซ่อมเมนบอร์ดจริงๆนะก็ซ่อมไม่ได้นะ บอกเลยนะครับ แต่พอแก้ไขระดับรากหญ้าได้ครับ รากหญ้าก็คือ อันนี้ผมจะยังใส่น็อตไม่ครบนะ ไม่ได้ว่าขาดเกินนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะติด แต่ผมลองไปครั้งหนึ่งแล้วครับ มันดับ ทีนี้ผม ผมสังเกตดูนะ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวนะครับ ด้านนี้เข้านะ จะมีที่ดึงขึ้น เข้าอย่างนี้ครับ วางลงตรงๆครับมันไม่ได้แหย่เข้าไปนะวางลงแล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ลง ลืมมุมกล้องนะบางทีผมทำมุม กล้องต่อหน้าเด้อครับ แรมครับ แรมตัวนี้มันสองกิกเหมือนกันแต่มันมีตัวหนึ่งเป็นเก่าแล้วผมตัวนั้นผมเลยเอาตัวใหม่จากอีกเครื่องลองมาลอง test จริงๆตัวนั้นก็ใช้ได้นะ อันนี้นะ test ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งถ้าใครพอรู้บอกแนะนำนะครับ แรมมันเหมือนกันนะแต่ผมไม่รู้ว่าบัตบัตอะไรพวกความอะไรเขาเรียกรอบนะ ไม่เท่ากันหรือเปล่าเวลาใส่สองตัวไม่ติดนะ ลองครั้งก่อนนะ ไอ้ฐานนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลองดูก่อน ถาดซีดีก็ ซีดีเสียครับแต่ผมก็ใส่ไว้ครับ สาเหตุที่เมื่อก่อนเปิดระดับ ผมมาแกะดูตัวนี้นะครับ ฐานนะฐานเก่ามันไม่มีหรอก วงจรนี้ครับวงจรเนี่ยมันเสียหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ยครับ วงจรชาร์จมันเสียที่จริงเขาตัดฐานออกไปหมดแล้วล่ะ หรือมันไม่ครบวงจรก็ไม่รู้นะ เวลาใส่ตัวนี้เข้าไปจอมันชอบดับวิ่งไปหน่อยนึงแล้วก็ดับ เหมือนกับว่าตัวอันนี้มันไม่มีฐานนะครับมันมีตัวรับอุณหภูมินะพี่น้อง เหมือนมันไม่มีฐานแล้วมันก็จะตัดผมเลยถอดตัวนี้ออกนะ ถอดตัวนี้ออก ถอดออกเลยนะครับไม่ไม่ใส่นะ แต่ เอาตัวนี้เก็บไว้ทำอะไร เก็บไว้หมกเม็ด หมกเม็กเดี๋ยวติดกาวหน่อยเดี๋ยวผมจะยังไม่ติดนะผมจะใส่นี้ จะติดกาวแล้วก็ใส่เข้าไปเพื่อให้มันดูสวยงามนะครับ จะติดกาวหน่อยหนึ่งแต่นี้ยังไม่ได้ใส่นะ เอาปิดฝาตัวนี้ถ้าไม่ล็อกเดี๋ยวฮาร์ดดิสก์มันร่วงครับต้องล็อกหน่อยหนึ่งก่อนปิดบางตัวนะ ไม่มีน็อตหรือเปล่า ใส่แรมแล้วเดี๋ยวดูเช็คก่อน น็อตสักตัวล็อกสักตัวนะครับคลิปนี้จะไม่ยาวนะครับ จะดูว่ามันติดนานไหม ล็อกสักตัวหนึ่ง ตัวตรงดิสฮาร์ดดิสนี่ครับ นะครับตัวนี้ยังไม่ล็อกนะ กลับพลิกพลิกพี่น้องพลิกภาษา ภาษาอีสาน ภาษาไทยก็กลับคว่ำหรือหงายขึ้นหรืออะไรทำนองนั้นแหละครับ นะครับจอ ก็ใส่ มันมีคีย์บอร์ดเก่าแต่ปุ่มเสียพอยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมจะลองเอาใส่นะ เก็บมาของห้างครับของห้าง ตัวนี้ก็ หาไขควงแง่แง้มแง้มพี่น้องเขี่ยตัวนี้นะมันจะมีล็อกนะ เขี่ยไปนะ ตัวนี้ใส่น่าจะใส่ไปด้านหลังครับ อันนี้มันใช่ของมันหรอเนี่ยแต่มันลงล็อกได้นะ นี่ครับ มองเห็นหรือเปล่า จะมองดูเหมือนยากๆเนี่ยนะครับ คือถ้าไม่ได้ก็ เราเราใส่ปิด ฝุ่นไว้ด้วยด้วยครับ มองดูมันจะใส่ยากเนี่ยนะครับ ท่านต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะ เข้าอย่างนั้น มันจะพับพอใส่เสร็จแล้วมันจะพับจะต้องเขี่ยไปถอยหลังกันนะบังมือผมหน่อยเด้อ ผมต้องอาศัยกด แล้วก็ดันตัวดำๆมันล็อกเข้ามาล็อกทั้งสองฝั่งนะครับ บังมือผมหน่อยเด้อ ถ้าท่านใส่ก็น่าจะสังเกตเอง ถ้าดึงไม่ขึ้นแสดงว่าใช้ได้อ้าวเลื่อนมา เลื่อนมาแล้วก็ ยังไม่ต้องแน่นก็ได้ครับเอาไฟมาลองก่อน ผมเปิดไฟยัง ต่อสายชาร์จครับชาร์จตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะสายอะแดปเตอร์ของ เอาทีนี้เอาให้เห็นจอผมมันยกขึ้นเห็นเห็นพุงผมหน่อยเด้อครับ สังเกตไหม มันร้อนครับ กดเปิดแล้วกด เอฟ สอง รัวๆครับ เอฟ สอง เอฟ สอง เอฟ สอง รัวๆ เอฟ สอง ขึ้นมาแล้วครับ เอฟ สอง เอฟ สอง เอฟ สอง โอ้เข้าได้ครับ ให้ดู ขยายหน่อย ซูมซูมหน่อย ตัวนี้ก็ ผมอ่านภาษาอังกฤษบอกนะครับ Intel ซี พี ยู หนึ่งกิก หนึ่งอะไรจุดสามสิบกิกะเฮิรตซ์นะครับ ผมใส่เมื่อกี้ Hard Disk ดับเบิลยู ดี เอส เอส ดี นะครับ W West อะไรเวนเป็นเทรดเป็นอะไรครับ นี่ ตัวนี้ก็ไม่มีแล้วก็ ซี ดี ROM ตัวนี้ก็ใช้ได้ BIOS ก็นี้ครับ ตัวนี้ก็ S นี่ละรุ่นรุ่นมันครับ S Prime สี่แปดหนึ่งศูนย์ T ผมเลื่อนกดที่คีย์บอร์ดปุ่มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู กดตัวนี้นะปุ่มมันเสียแล้วนะผมจะลองกดมัน เออ เลื่อนอยู่ครับ ยังมีบางตัวใช้ได้ครับเมน เวลาเจ็ดโมงเมื่อผมตั้งเวลาไว้ก่อนแล้วนะเมื่อก่อนเจ็ดโมงสามสิบแสดงว่าฐานยัง ยังพอใช้ได้ครับแรมสองกิกครับ เจ็ดโมงวันนี้นะครับ วันที่หนึ่ง ผมไม่ใช่ครับ ของ Acer เดือนหนึ่งมันจะอยู่ด้านหน้าครับ วันที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ วันที่สามสิบ วันนี้วันที่สามสิบผมทำวันที่สามสิบ สองพันสองครับ ก็แรมสองกิกเอาไปใช้วิดีโอ memory ก็เหลืออยู่นี่ครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ กดออกกดลูกศรที่คีย์บอร์ดเลื่อนไปครับ ก็ไม่มี บูทก็ตั้งเป็นที่ ฮาร์ดดี ฮาร์ดดิสพูดผิดฮาร์ดดิส เอส เอส ดี ครับพูดผิดเวลานะผมพูดเพี้ยนอยู่เลยพี่น้อง ตั้งให้เป็นลำดับหนึ่งวิธีก็กด ก็คงมีคนสอนแล้วนะครับ ก็กด เอฟ สิบ เพราะว่าผมก็ save ก็กด เอฟ สิบ Enter ออกเลยครับ ดูนะครับเข้า Windows ได้ไหมดูเห็นขี้โพ่ผมไหม ขี้โพ่ภาษาอีสานแปลว่าพุงเด้อครับเด้อ วันนี้บรรยายภาษาอีสานผสมไทยนะ ขี้โพ่ผมลง Windows เจ็ดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านิดนึงมีถ้วยกาแฟด้วยครับเนี่ย จิบกาแฟให้เห็นนะ ชากาแฟใบมะตูมจริงๆนะครับ ไม่ใช่ใบ อันนั้นเด้อ ใบอย่างไร <laughs> ก็ขึ้นมาแล้วครับ Windows เจ็ด เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผม ตอนนี้ตามๆให้ดู ก็มุมมุมกล้องหา ดูน่าจะนานไหมครับ ผมจะลอง เดี๋ยวผมจะให้เห็นดูว่าผมใช้มือตัวนี้ได้ด้วยนะ นี่ละมองเห็นไหม นี่ครับขึ้นไปด้านบนนะครับผมกล้องนะตรง ตรงชาติเซเว่น ผมขยับใช้ได้นะ เอาลองเข้าไป คอมพิวเตอร์ดิ ก็เข้าได้นะ มันมีฮาร์ดดิสก์เดียวนะนี่ครับ ผมลงโปรแกรมไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ต้องเข้า เอ็ก พี หน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอัดต่อ ด้วย โปรแกรม Bandicam ในเครื่องต่อนะครับผมจะมันมีโปรแกรมไว้แล้วนะนี่ครับ นี่ครับ ว่าเข้าโปรแกรมอะไรบ้างเดี๋ยวนะผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูนิดนึง นี่นะครับ บันทึกต่อที่ Bandicam ลืม double click พอขึ้นมาแล้ว ดูมันขึ้นได้ไหม ของเก่า บางทีมันก็ใช้ได้ ครับเอา Bandicam ดูกล้องมันดิมันมีกล้องไหมผมจะดูหน้าผม กล้องใช้ได้ไหม ตั้งค่ากล้องดิ อ่าตัวนี้ก็ ลองลองตกลง ผมลองหน่อยหนึ่งนะครับ แอค หนึ่งสองสามหนึ่ง ที่ทดสอบ กดได้ไปนี่ไม่เห็นมันบันทึก อ๋อมันหน่วงครับ มันหน่วงครับเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เห็นรูปผมเมื่อกี้ใช่ไหม ขออภัยด้วยผมจะให้เห็นผมหน่อยเห็นไหม นั่นแหละครับผม เพิ่งตื่นนอนนะขออภัยแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ต่อครับหลังจากที่มาอัดจาก Bandicam ต่อครับ ลองดูว่าโปรแกรมต่างๆเปิดได้ไหมครับ ก็เปิด คอมพิวเตอร์เลยดิ This พี ซี เครื่องนี้ก็ขึ้นมา ผมใส่ เอส เอส ดี ตัวเดียวนะครับไม่มีอะไร ความจุก็ หนึ่งร้อยยี่สิบกิกเหลือก็เหลือเท่านี้นะครับ ก็ได้ต่างๆก็ ก็เลยขึ้นแค่นี้ แล้วก็ลองโปรแกรม Excel หน่อย รอหน่อยนะครับ เพราะว่า เครื่อง พี่น้องเครื่องมันอาจจะนี่ลอง เอกสาร พิมพ์อะไรหน่อยดิ A A A เครื่องผม ไม่มันอาจจะ G นะครับ ผมไม่ G ครับ Y Y ลองปุ่มต่างๆก็โอเคนะครับ ปุ่มคีย์บอร์ดที่ว่า ของคนละรุ่นกับมันนะ ผมเอามาใช้ลองดู หรือรุ่นเดียวกันก็ไม่รู้ มันมีปุ่มต่างๆ มันมันห้างพี่น้องมันเสีย ก็เลยเอามาใช้แก้ขัด ก็โอเคนะ ปิดไป บ่ต้องบันทึก ไม่ต้องบันทึกครับ เอาลอง Word นะ ก็เอกสารเปล่าก็เข้าได้ เปิด สองพันเก้า นะครับ ก็ Word ใหม่อยู่ ก็พอลงพวกนี้บางอย่างได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ได้ครับ ไม่ต้องบันทึก เดี๋ยวผมลองตั้งค่า เกี่ยวกับของอันนี้ก่อนครับ ทั่วไปเดี๋ยวขั้นสูง ของ Bandicam นะครับ การตั้งค่าวิดีโอให้ดูว่าผมตั้ง ใส่โลโก้ผมไหมเมาส์ เมาส์ถ้าใส่สีก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ มีอาจารย์หลายท่านทำไว้แล้วนะ ผมไม่ทำนะ โลโก้ก็เราสร้างโลโก้ก่อนค่อยมาใส่ ข้อความก็คือผมพิมพ์ไว้นี่ครับ ก็ ดี ไอ ตัวเลือกตัวนี้ก็ เสียงสำคัญตรงเสียงนี่ครับ เสียงเป็นแบบ ไมโครโฟนครับ ทีนี้เราเวลาเราจะเล่นคาราโอเกะเราจะให้ได้ยินเสียงคาราโอเกะตอน ด้วยเราก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ดูนะ ให้บันทึกจาก speaker นะครับ นี่ครับ speaker ตัวอื่นก็ปิด ตัวนี้เขาปิดให้แนะนำที่จริงเราเอาไว้ก็ได้ เอาเอาไมโครโฟนไว้ก็ได้นะครับ ครับโฟนแล้วก็ให้เป็น ไมโครโฟนนี้ให้เป็น mono ก็ได้ครับ mono ผสมกัน ตกลง ครับ ก็ตกลงอีกทีครับ test ทดสอบเสียงยังอยู่นะ ตัวนี้ก็ย่อหน้ากันครับ ทีนี้เมื่อกี้ อยากรู้ว่าคอมนี้มันจะดับไหมถ้าลองโปรแกรมอย่างอย่างคาราโอเกะนะครับ Handy คาราโอเกะนะ Test ทดสอบ check one check two เสียงอาจจะมีจีฮัมหน่อยเด้อครับ ไมค์ผมไม่ค่อยดี ผมพูดหลายคลิปแล้ว ไมค์ผมปัญหาเรื่องไมค์สายสัญญาณ ยังไม่ได้ซ่อมแซมเอาพิมพ์ พิน ลองพิมพ์พินนะครับ เปลี่ยนภาษาไทยเลย ยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาไทยครับพิน เดี๋ยวนะครับ พินลำเพลินเราลองหน่อยดิ เดี๋ยวมันเกิน สะดุดบ่พี่น้อง พอคาราโอเกะก็มิกก็คลิกขวาแล้วก็มาตรงนี้ครับ Handy ใช้อะไรมิกเซอร์นะครับ นี่ครับขึ้นมา ตรงไหนดังแรงดังค่อยก็ ตัวนี้ก็เลื่อน scroll เมาส์หา ชิ้นดนตรีตัวไหนดัง ตอนนี้กีตาร์เจ็ต กับเบส แอคโคเดียน โอเค แอคโคเดียนแค้นสักบ้านผมนะครับ ผมไม่นานนะครับ เพราะลองคอมเฉยๆลองคอมเลย เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับคาราโอเกะนะ ลองคอมว่ามันดับไหม โอเคครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้สำหรับคาราโอเกะ นะครับ วันนี้ปิดไป ปิดไป คาราโอเกะก็ใช้ได้อยู่ โปรแกรมอื่นๆที่มันหนักๆ ผมลงโปรแกรมพวกอันนี้ไว้หมดแล้วนะครับ พวก เกี่ยวกับสำคัญ Google Chrome Google Chrome โอ้ ผมต่อเน็ต ทดลองเน็ต ได้อยู่นะครับ ผมทดลองแล้ว แต่ผมตอนนี้ผมอีกเครื่องผม ไปใช้งานอื่นอยู่แล้วไม่ได้เปิด Wi-Fi ครับ ใช้แบบ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม